ก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณผู้กองประกอบนาคตระกูลที่ทำหน้าที่เป็นเด็กวัด เข็นรถภัตตาหารอำนวยความสะดวกพระสงฆ์บิณฑบาตยามเช้านะคะเป็นภาพที่ปิติใจยิ่งนะคะตอนเช้าโยมเพ็ญรอนะคะที่จะได้ภาพแห่งบุญนี้มาให้โยมเพ็ญได้เกาะบุญของนางฟ้าเทวดาทุกท่านนะคะที่ได้ออกมาทำคุณงามความดีสืบทอดต่อยอดพระรัตนตรัยนะคะและให้โยมเพ็ญได้มีโอกาสได้ฝึกฝนการพากคลิปบุญนะคะได้ทำให้โยมเพ็ญได้กุศลตามพวกท่านเหล่านี้ด้วยนะคะเป็นภาพที่ปิติใจยิ่งนะคะสำหรับหมู่บ้านเล็กๆนะคะที่ประชาชนนะคะ เกินครึ่งนะคะมีอาชีพเกษตรกรนะคะถือว่าเป็น ความสำเร็จนะคะของการสืบทอดต่อยอดพระศาสนาที่ทำให้ผู้คนนะคะออกมา ทำนุบำรุงพระศาสนาตามเหตุตามปัจจัยซึ่งหน้านะคะแล้วก็มี ญาติโยมจำนวนมากนะคะที่มาวัดไม่ได้นะคะแล้วก็อาศัยหน้าบ้านนะคะเป็นที่สะสมบุญสะสมกุศลนะคะ ทานเป็นบาทฐานอันดับต้นๆนะคะของการที่จะทำให้เรา พัฒนาทางกายทางจิตนะคะขึ้นสู่มรรคสู่ผลนะคะขออนุญาตใช้คำนี้นะคะเพราะว่าความเมตตานะคะเป็นเหตุแห่งบุญนะคะในอันดับต้นๆเลยทีเดียวนะคะถ้าเราขาดความเมตตาการที่เราจะเจริญสติปัญญา ยกระดับจิตใจเพิ่มขึ้นนั้นก็ยากเหลือเกินค่ะนำภาพบรรยากาศแห่งบุญยามเช้าวันนี้มาให้ได้มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะและได้อนุโมทนารับบุญร่วมกันนะคะสาธุค่ะ